ทำไมน้องเคหลุดบ่อยขณะร่วมรัก สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งในรายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีปัญหาพร้อมวิธีการแก้ไขมาฝากสาวๆกันในกรณีที่หลายๆคู่เลย ขณะมีเพศสัมพันธ์หรือขณะ make love กันอยู่เนี่ยน้องเคหลุดออกมา บางคนหลุดบ่อยมาก มีมีเซ็กกันครั้งหนึ่งหลุด สามสี่ ครั้งนะฮะ แล้วบางทีทำให้ผู้หญิงหมดอารมณ์หรืออารมณ์กระตุกกำลังจะถึงจุดสุดยอดอยู่แล้วอ้าวหลุดออกมาอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน สาม สาเหตุว่าทำไมมันถึงหลุด แล้วก็อีก สาม วิธีการแก้ไขที่จะใช้แก้ไขแต่ละสาเหตุนะฮะ สาเหตุแรกเลยอันนี้เจอบ่อยนะครับ คือกรณีที่ผู้หญิงมีน้ำหล่อลื่นเยอะหรือเยอะเกินกว่าเหตุนะฮะ อันเนี้ยจะทำให้บางทีถ้าทำแรงๆทำแรงๆ แล้วก็ใช้จังหวะสาวยาวหน่อย มันก็จะทำให้ลื่นหลุดปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดออกมาได้ วิธีการแก้ไขก็คือเลือกท่าในการมีเพศสัมพันธ์ให้เหมาะสม โดยเฉพาะท่าที่ขาผู้หญิงจะหนีบอยู่ อย่างเช่นถ้าคุณมีอะไรกันในท่ามิชชันนารี คุณนอนหงายผู้ชายนอนคว่ำก็ลองเปลี่ยนใหม่เป็นผู้ชายคุกเข่าคุณนอนหงายนะฮะ และให้ผู้ชายเนี่ยจับต้นขาของคุณสองข้างรวบให้มันแน่นขึ้น พอเอาต้นขารวบเข้ามาไว้อย่างเงี้ยแล้วพาดไว้ที่บ่าข้างใดข้างหนึ่ง ช่องคลอดน้องสาวของคุณมันก็จะกระชับมากขึ้น แล้วเวลามีอะไรมันก็จะฝืดขึ้นนะฮะ ในกรณีที่คุณน้ำหล่อลื่นมาก คุณโดนเขาจับหนีบขาปุ๊บ ช่องคลอดคุณมันก็จะรัดแน่นขึ้น แล้วมันจะแก้ปัญหาที่หลุดระหว่างทาง หรืออย่างถ้าคุณมีอะไรกันในท่าที่นอนตะแคง นอนตะแคงผู้หญิงอยู่ข้างหน้าผู้ชายอยู่ข้างหลัง แทนที่ผู้หญิงจะนอนแบบอ้าขา ก็เปลี่ยนเป็นนอนตะแคงแล้วหุบขาหนีบกันไว้ ท่านี้ก็จะน้องเคหลุดยากเหมือนกัน เพราะว่าพอขาหนีบเนี่ยสังเกตง่ายๆนะฮะ ท่าไหนก็ตามแล้วคุณปรับให้ให้ขาคุณเนี่ยต้นขาหนีบเข้าหากัน พอหนีบปุ๊บช่องคลอดมันก็จะปิด พอปิดผู้ชายขยับมันก็จะเกิดความฝืด เขาก็จะไม่สามารถขยับแรงๆแรงๆแรงๆจนมันหลุดปุ๊บออกมาได้ ดังนั้นวิธีการเนี้ยเป็นการแนวทางในการแก้ปัญหาในกรณีที่น้ำหล่อลื่นเยอะ แล้วก็มันหลุดปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดได้ง่ายนะฮะ สาเหตุที่สองก็คือผู้ชายมีขนาดของน้องเคเล็กหรือสั้น อันนี้นะครับแก้ปัญหาได้ยากเพราะอะไร เพราะคุณไม่สามารถเอาลมไปปั๊มให้น้องเคมันพองหรือใหญ่ขึ้นมาได้นะฮะ ขนาดมันมีมาแต่เกิดได้มาแค่ไหนแค่นั้นเลย แล้วก็อย่าไปพูดอย่าไปตำหนิให้ผู้ชายเขาเกิดความน้อยเนื้อต่ำต่ำใจ หรือเป็นปมด้อยนะฮะ ถ้าคุณไปเจอของเล็กหรือของสั้นจริงๆเนี่ยแก้ได้ด้วยคุณอาจจะต้องช่วยเขาด้วยการขมิบนะฮะ เหมือนที่ผมสอนอยู่บ่อยๆ ผู้หญิงต้องขมิบช่องคลอดเป็นประจำทุกวันนะฮะ วันละ สามสิบถึงห้าสิบ เซต เซตหนึ่งคือเซตละ สิบ สิบ กั้นลมหายใจอะอย่างสมมุติง่ายๆ ผมสอนวิธีการขมิบอีกครั้งหนึ่งเป็นการทบทวนนะฮะ คุณนึกถึงเวลาคุณปัสสาวะอยู่แล้วคุณจะหยุดปัสสาวะไอ้จังหวะการเกร็งกล้ามเนื้อนั่นแหละเขาเรียกว่าขมิบปุ๊บหยุดปัสสาวะเนี่ยเหมือนกันนะฮะ กับเวลาที่สมมุติคุณฝึกขมิบแต่ละวันนะฮะ ให้คุณหยุดปุ๊บแล้วคุณนับในใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เท่ากับ หนึ่ง ครั้ง พอครั้งที่สองปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็คือการขมิบเกร็งน้องสาวนะฮะ ครั้งที่สามปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำอย่างเงี้ยวันละ สามสิบ เซตหรือ ห้าสิบ เซตหรือคุณอาจจะแบ่งทำก็ได้เช้า ยี่สิบ เซตเย็น ยี่สิบ เซตนะฮะเป็นประจำทุกวันนะฮะหนึ่งเดือนคุณจะเห็นเลยว่าช่องคลอดคุณเนี่ยกระชับขึ้นและเวลาแฟนคุณถ้าน้องเคเขาเล็กหรือน้องเคเขาสั้นเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าโอ้โหช่องคลอดคุณฟิตและตัวคุณเองก็จะรู้สึกว่ามันฟิตขึ้นด้วยและทำให้คุณเนี่ยถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้นรวมไปถึงปัญหาที่เกิดจากสาเหตุแรกด้วยนะถ้าคุณมีน้ำหล่อลื่นมากน้ำหล่อลื่นเยอะเกินไปเนี่ยการที่คุณฝึกขมิบทุกวันเนี่ยช่องคลอดคุณก็กระชับขึ้นผลก็คือเวลามีอะไรการเกิดการเสียดสีภายในมากขึ้นแล้วผู้ชายจะถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้นตัวผู้หญิงเองก็จะถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะมาถึงสาเหตุข้อที่สามที่เวลามีเพศสัมพันธ์กันแล้วน้องเคหลุดโป๊ะออกมานะฮะเกิดจากผู้ชายมีอาการแข็งแข็งอ่อนๆนะครับอย่างเช่นตอนเริ่มต้นแข็งเป๋งเลยนะฮะทำไปสักสิบห้านาทีหมดแรงน้องเคอ่อนอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งกลับมาแข็งขึ้นมาใหม่ทำไปสักพักหนึ่งน้องเคอ่อนพออ่อนปุ๊บมันก็จะหลุดเป็นธรรมชาติอยู่แล้วยิ่งคนที่ใส่ถุงยางอนามัยอันตรายมากนะฮะเวลาน้องเคอ่อนเนี่ยบางทีถุงยางมันลื่นไหลหลุดคาช่องคลอดไปเลยก็มีนะครับดังนั้นต้องระวังแล้วควรจะแก้ปัญหาที่สาเหตุส่วนใหญ่น้องเคอ่อนกลางคันเกิดมาจากพักผ่อนไม่เพียงพอนะฮะผู้ชายนอนน้อยนอนดึกนอนดึกตื่นเช้านอนวันละสามชั่วโมงห้าชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับเป็นธรรมดาที่น้องเคจะแข็งตัวไม่เต็มที่หรือบางคนดื่มเหล้าสูบบุหรี่จัดสูบบุหรี่วันละซองเงี้ยดื่มเหล้าเป็นประจำทุกวันอย่างเงี้ยน้องเคก็จะแข็งแข็งอ่อนๆบางคนช่วยตัวเองบ่อยเกินไปนะครับวันหนึ่งช่วยตัวเองสามครั้งบางคนอาทิตย์หนึ่งโอ้โหทำแทบทุกวันทำเช้าทำกลางวันทำเย็นมันก็เลยกลายเป็นว่าผู้ชายคนนั้นชินมือพอเวลามามีอะไรกับผู้หญิงปุ๊บทำไปเดี๋ยวแข็งทำไปเดี๋ยวอ่อนนะฮะเกิดความไม่มั่นใจนะฮะใครที่มีปัญหาเหล่านี้นะครับต้องแก้ไขที่สาเหตุต้องบอกแฟนคือว่าเอ้ยช่วงนี้นอนนอนน้อยหรือเปล่าหรือเครียดไปหรือเปล่าทำงานเครียดสมองเครียดไม่ได้พักผ่อนก็ต้องหาเวลาไปพักผ่อนให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวไอ้สมรรถภาพทางเพศที่เกี่ยวกับการแข็งตัวเนี่ยมันก็จะกลับคืนมาอันนี้ใครที่มีปัญหาลึกซึ้งไปกว่านี้คุณสามารถไลน์มาถามผมได้ที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้หรือใครอยากจะเรียนคอร์สออนไลน์ที่ไว้แก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้โดยตรงนะครับผมมีคอร์สที่สอนอยู่ชื่อว่าคอร์สฟินเทอราปีคอร์สนี้จะแก้ปัญหาแข็งไม่แข็งเสร็จไม่เสร็จผู้ชายเสร็จช้าผู้ชายเสร็จเร็วผู้หญิงเสร็จช้าผู้หญิงเสร็จเร็วมีปัญหาในท่าร่วมรักต่างๆจะแก้ไขยังไงดีเคยนอกใจกันมากลับมามีเพศสัมพันธ์กันไม่ได้จะแก้ไขยังไงดีนะฮะในฟินเทอราปีผมจะสอนวิธีการแก้ไขทุกอย่างอย่างละเอียดสาวๆคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องบนเตียงไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามกับแฟนนะฮะแนะนำเลยให้คุณมาเรียนคอร์สออนไลน์ฟินเทอราปีแล้วคุณจะข้ามพ้นข้ามผ่านปัญหาเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะครับสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดีแล้วเจอกันครับ